สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ฮวงจุ้ยเรียกทรัพย์ แขวนระฆังที่จุดไหนถึงรวย คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของฮวงจุ้ยเสริมนิดเดียวสามารถเรียกทรัพย์ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับระฆังนะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกกันว่าจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านและที่อยู่อาศัยได้ค่ะ มีความเชื่อว่าจะช่วยขับไล่สิ่งที่ไม่ดี แล้วก็สามารถเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเสียงของระฆังลมก็ยังช่วยกระตุ้นให้มีความเคลื่อนไหวทำให้สถานที่นั้นๆมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ สำหรับใครที่อยากนำระฆังลมมาประดับตกแต่งไว้ที่บ้าน แล้วสงสัยว่าจะต้องแขวนเอาไว้ที่ตรงไหนค่ะ มีข้อแนะนำดังนี้เลยนะคะ ระฆังลมก็หมายถึงโมบายที่แขวนแล้วเกิดเสียงดังกริ๊งๆนั่นแหละค่ะ สำหรับ 5 จุดที่แนะนำในการแขวนเลยนะคะ จุดแรกก็คือชายคาหน้าบ้านค่ะ จะช่วยเสริมเรื่องของความมีเสน่ห์ ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้คน เพราะว่าชายคาหน้าบ้านเปรียบเสมือนเป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจเป็นอันดับแรกสำหรับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ จุดที่2ที่แนะนำให้ติดก็คือ ประตูหลักของบ้านค่ะ เชื่อกันว่าจุดนี้เป็นจุดที่เรียกรับสิ่งดีๆให้เข้ามาสู่ภายในบ้าน เปรียบเสมือนปากทางทรัพย์ เป็นจุดรับเงินรับทองที่ดีเลยนะคะ ถัดมาจุดที่3คือ ริมระเบียงบ้านค่ะ จะช่วยเสริมเรื่องความสุข ความเจริญ เพราะเป็นจุดที่รับพลังงานที่ดี ส่งเสริมความเคลื่อนไหวและขับเคลื่อนพลังชีวิตนะคะ จุดถัดมาที่แนะนำคือ ริมหน้าต่าง เป็นจุดที่รับลมจากภายนอก และระบายอากาศจากภายในบ้านได้ดีที่สุด เปรียบเสมือนการเรียกโชคลาภ ดึงดูดความโชคดีให้เข้ามา แล้วก็ขับไล่สิ่งไม่ดีให้ออกไปด้วยนะคะ และส่งท้ายกันที่จุดสุดท้ายที่แนะนำให้ติดคือ ต้นไม้ใหญ่ค่ะ เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมความมั่นคงให้กับชีวิต ทำอะไรก็ราบรื่น ไร้อุปสรรคต่างๆ เปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง ยืนต้นฝ่าฟันทุกสภาพอากาศมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด 5 จุดที่แนะนำให้แขวนระฆังลมหรือว่าโมบายอะค่ะ เพื่อเป็นการหนุนดวงหนุนทรัพย์ให้กับผู้ที่อยู่อาศัยบ้านหลังนั้นนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ